ลูกทุกข์ใจเรื่องการปะทะที่ชายแดนทำยังไงดีให้จิตใจสงบมีสติอยู่กับปัจจุบัน เราไปทุกข์ร้อนไปกังวลไปมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สร้างเหตุปัจจัยได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น อย่าไปกังวลกังวลกับอะไรอยู่กับปัจจุบัน เราทำอะไรได้ดีที่สุด ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ไปนั่งทุกข์ร้อนใจไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรมีสติอยู่กับกาย ว่างๆก็นั่งเจริญเมตตาเผื่อให้ทุกคนมีความสุข ให้มีเรี่ยวแรงมีจิตใจมีกำลังเข้มแข็ง ในการเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปทุกข์ร้อนอะไรทุกข์ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร ช่วยตัวเองก่อนตอนนี้ก่อนช่วยคนอื่น ช่วยตัวเองให้มีจิตใจสงบก่อนตอนนี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยก็พอ ให้ทุกคนปลอดภัย มีสติ ดูข่าวมากก็เครียดก็กังวลอย่าไปดู เอาสติมาใช้ชีวิตประจำวันดีกว่า เรากังวลไปก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ ให้เป็นหน้าที่ของทหาร คนอพยพเราส่งกำลังใจไปเขาขาดอะไรเขาขาดแคลนอะไรส่งกำลังทรัพย์ไป ไปช่วยเขา ดีกว่ามานั่งทุกข์ใจดีกว่ามานั่งเดือดดาลโกรธแค้น ไม่เกิดประโยชน์ และอาจารย์ไปดูคอมเมนต์คนที่อาจารย์คนที่อาจารย์พูดว่าอย่าไปทำร้าย คนที่เขาเป็นคนกัมพูชาในไทยเขามาทำงานมาไม่เกี่ยว ที่กูมหัศจรรย์ที่สุดรู้ไหมคืออะไร มีคนจำนวนมากมาคอมเมนต์ว่าไงรู้ไหม เพราะกูพูดว่าเขาไม่เกี่ยว มีคนมาคอมเมนต์ว่าไงแล้วคนที่ตายในเซเว่นล่ะเกี่ยวเหรอ ตรรกะมึงโคตรชั่ว มึงด่าเขมรเลวมึงก็เลวไม่ต่างจากเขมร เพราะสิ่งที่มึงกำลังทำมึงก็ทำกับเขมรเหมือนกัน มึงไปลงกับคนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่รู้อีโหนอีเหน่ มึงก็ชั่วไม่ต่างจากมันมึงชั่วกว่ามันด้วยซ้ำ ไม่รู้จักใช้สมองในการแยกแยะโง่พอกับผู้นำประเทศมัน มึงด่าฮุนเซนยังไงสันดานมึงก็ไม่ต่างจากมัน ชั่วพอกัน เจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยมพอกันเจ้าคิดเจ้าแค้นพอกัน มึงด่ามันเลวมึงก็เลวไม่แพ้มันถ้ามึงจะทำร้ายคนอื่นคนที่เขาบริสุทธิ์ เขาไม่ได้เกี่ยวข้องหาอะไรด้วย กูเห็นนะมีพวกปัญญาอ่อนไปทำคอนเทนต์เพอร์เจอร์ไปตบหน้าคนเขมร ในประเทศไทย แล้วมึงยิ่งยุยงปลุกปั่นแบบนี้แล้วมึงไม่คิดเหรอคนที่อยู่ในประเทศไทยที่เป็นคนไทยเขาจะโดนยังไงเขาก็เอาแบบอย่างมึงนั่นแหละที่มึงทำนี่คือคำพูดของคนโง่โง่คนชั่วชั่วในสังคมไทยเราบางกลุ่มบางคนที่พูดว่าแล้วคนที่ตายในเซเว่นเรามันเกี่ยวอะไร ก็มึงรู้ว่าไม่เกี่ยวเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการตาย มึงก็ยังไปสร้างความไม่เป็นธรรมให้กับคนในกัมพูชาในประเทศไทย ให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจ จนเกิดความวิตกกังวลเกิดความกลัว โง่แต่อวดฉลาด เจ้าคิดเจ้าแค้นแบบโง่โง่ ขาดเขาเบาปัญญาขาดคุณธรรมจริยธรรม ไม่มีสมอง มีแต่แรง มึงเก่งมากนะมึงก็อาสาสมัครไปเป็นทหารโน่น ไม่ใช่มาเก่งอยู่ในกรุงเทพ ไอ้สันดาน เก่งเหลือเกินใส่หมดกูไม่สนใจใครหรอก ถ้ารู้ว่าเป็นเขมรกูใส่หมด มึงเก่งเหลือเกินไปสมัครเป็นทหาร มึงอย่ามาเก่งในกรุงเทพโน่น เขารบกันอยู่สุรินทร์ มึงอย่ามาเก่งในโซเชียล อย่ามาเก่งต่างจังหวัดโน่นมึงไปสุรินทร์โน่นถ้ามึงเก่งจริงอ่ะ มึงเก่งแต่ดีละลานชาวบ้านที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วย เขาเป็นคนเขมรก็จริงแต่เขาไม่ได้รับรู้ว่าการตัดสินใจของประเทศเขานี่ สันดาน ชั่วจริงๆ เลียเขมรเยอะเดี๋ยวเขาไม่มาซื้อน้ำพริกค่ะใครจะไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ กูไม่ขายคนโง่ๆอย่างพวกมึง อาฆาตพยาบาทเครียดแค้น จนหลับหูหลับตา ว่าคนบริสุทธิ์มันก็คือคนบริสุทธิ์ คนชั่วมันก็คือคนชั่ว มึงจะเอามาปะปนกันได้ยังไงทำตัวไม่ต่างจากเขมร ใครที่ไปเที่ยวละลานชาวบ้านไปเที่ยวละลานคนที่เป็นเขมรในประเทศไทยที่เขามาทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตพวกมึงนั่นแหละไม่ใช่คนไทยมึงนั่นแหละสันดานเขมร ไอ้พวกชั่ว ความคิดชั่วชั่ว ยังมีหน้าบาด่ากูว่าเลียเขมรอีกนะ ไอ้สันดาน มึงไม่รู้จักแยกแยะ เขาเกี่ยวอะไรกับสงครามครั้งนี้ เขาทำงานในประเทศไทยเฉยๆเขาไปมีส่วนอะไรการรบราฆ่าฟัน แล้วเลิกคำพูดพูดสักทีสันดานที่ชอบพูดว่าแล้วคนใน แล้วคนในเซเว่นเกี่ยวอะไรก็มันไม่เกี่ยวไง ก็มันโดนลูกหลงไงก็คนชั่วๆทำร้ายทำอันตรายกับประชาชนบ้านเมืองเราไง สันดานชั่ว ทำตัวชั่วพอๆกับไอ้พวกเขมร เขมรมันก็ชั่วอยู่แล้วมึงดันไปชั่วตามสันดานมันอีก มึงอยากจะด่าไปด่าผู้นำมาโน่นมึงเดินทางเข้าข้ามประเทศไปเลย แล้วมึงไปจัดการคนในประเทศมันอะ ไปเลยอยากจะทำมากนักกลางมากนักเก่งมากนัก พวกมึงนะไม่ต่างจากหมา เก่งเวลามีเจ้าของ แต่เวลาเจ้าของไม่อยู่หุบปากเงียบ สันดาน เก่งแต่ในประเทศตัวเองนี่แหละออกนอกประเทศจ๋องเป็นหมา ไม่รู้จักแยกแยะ มึงจะโกรธแค้นจะเจ็บอะไรจะเจ็บแค้นอะไรมึงก็ไปเจ็บแค้นผู้นำมานุ่น การทหารมานุ่น มึงไปโกรธไอ้ฮุนดุยฮุนเซนนุ่น มึงมาโกรธอะไรคนเขมรอยู่ในประเทศไทยเขาไม่ได้ทำอะไรมึง เขาเป็นคนแค่ขอมาอาศัยทำมาหากินด้วยความสุจริต มึงอยากจะโกรธไปโกรธรัฐบาลมาโน่นไอ้รัฐบาลฮุนดุยโน่น รัฐบาลฮุนดอยโน่น มึงไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใคร เขาไม่ได้ทำร้ายมึงนี่มันในประเทศไทย มึงต้องให้ที่พักพิงพักอาศัย ต่อคนที่เขาเป็นคนดีทุกคน มึงเก่งมากนะมึงข้ามประเทศไปเลยบินไปเลย แล้วมึงไปล่าลามาในประเทศนู่นอย่ามาล่าลาในประเทศไทย นี่มาประเทศไทย กูงงสังคมปัญญาอ่อน กูเห็นแต่ละคำแล้วกูแบบโอ้โหอย่าเจ้ากระโถนเคลี้ยงเหลือเกิน สันดาน ใส่หมด พูดไม่ชัดกูใส่หมด ใครเป็นเขมรกูเจอกูจะตบให้ร่วง กูไม่สนใจใครทั้งนั้นกูจะเอาหมด สมองมึงนี่ไม่แยกแยะหาอะไรเลย ไม่ต่างใจหุ่นดุย พอกันเครียดแค้นจนไม่หลับจนหลับหูหลับไม่หลับหูหลับตาไม่ลืมหูลืมตา เครียดแค้นจนทำลายประชาชนตัวเอง มึงดูกลยุทธ์เขมรเอาฐานทัพตัวเองวางแล้วเอาประชาชนล้อม เวลาคนไทยยิงไปพลเรือนมันตาย เราจะได้ไม่รับความชอบธรรมเขาเลยเอา เอฟ สิบหก ขึ้นอากาศเพื่อยิงให้แม่นเฉพาะ ทหารไม่โดนพลเรือนไม่โดนพลเรือน คนไทยเราต้องรู้จักแยกแยะ จัดการเฉพาะส่วนที่ต้องจัดการ ไม่งั้นสุดท้าย คนในโลกเขาจะมองว่าเราเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน แทนที่มึงจะสร้างคุณงามความดีให้เป็นอารยชน ให้คนต่างชาติมองเราด้วยความเมตตา มึงอย่าลืมเราเป็นประเทศใหญ่ ต่างประเทศเขาจะมองเรากลั่นแกล้งประเทศเล็กประเทศยากจน แทนที่อยู่ในประเทศเราจะเป็นมีสยามเมืองยิ้มมีความเมตตา ถ้ามึงไม่เมตตามึงออกไปประเทศมาเลยจองตั๋วเครื่องบินไป บินเข้าประเทศมันแล้วมึงจะจัดการหาอะไรจะทำสันดานชั่วแบบไหนมึงไปทำเลย อย่าเก่งแต่ปาก ไปเลย บินไปเลยไปกัมพูชา คนเก่งคือทหารโน่น ทหารนะเขาเก่ง เขาจัดการเขาปกปักรักษาเขารักษาอธิปไตยให้คนไทยได้ มึงอย่าสาระแนไปวุ่นวายกับทหารนั่นมันหน้าที่ทหารในการรักษาดินแดน มึงเป็นพลเรือนทำหน้าที่ของพลเรือน สนับสนุนทหารสนับสนุนผู้ลี้ภัย ไม่ใช่ไปรังแกชาวบ้าน ไม่ใช่ไปรังแกประชาชนตาดำๆแม้จะไม่ใช่คนไทยก็ตามไม่มีสิทธิ์ไปรังแกเขา เขามาอาศัยอยู่ในประเทศเราเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น บ้านเราเป็นเมืองพุทธ สยามเมืองยิ้มเราเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนมีเมตตา รู้จักผิดชอบชั่วดีเราคนไทยเป็นคนจิตใจสะอาด เราคนไทย เป็นคนมีเมตตาเป็นคนมีปัญญารู้จักแยกแยะถูกผิด ไม่ใช่ไปวิ่งทำลายคนเขมรในประเทศตัวเอง มันชั่ว เลิกทำสันดานชั่วชั่วเลิกมีความคิดชั่วชั่วโดยเฉพาะอีพวกเด็กแว้นบางคนบางกลุ่ม อีพวกวัยรุ่น ขาดหัวคิดขาดปัญญาขาดสมอง ดีแต่จะปลุกปั่นแต่วันๆไม่ทำประโยชน์หาอะไร จ้องแต่จะต่อยจะตีจะตบชาวบ้าน ขาดสมองในการพัฒนาสังคมดีแต่ทำลายสังคม ความคิดขยะ คอมเมนต์ขยะ กูเห็นเมื่อวานแล้วกูแหมโมโหกูคันปาก กูอยากจะพูดเหลือเกิน สันดานเสีย คำแต่ละคำที่มึงสรรลอกออกมา เนี่ยแล้วใครมาพูดลักษณะแบบนี้โดนหมด มึงเป็นเขมรหรือเปล่ามึงเป็นติ่งเขมรหรือเปล่า มึงไปสนับสนุนมันทำไม กูไม่ได้สนับสนุนเขมร กูสนับสนุนให้ไม่มีการฆ่ากันในประเทศ กูสนับสนุนให้มึงไม่ทำลายชีวิตคนอื่นเพราะเขาไม่เกี่ยว โง่ อยากจะแสดงความคิดเห็น แต่ไร้สมอง ประชาชนบ้านเราที่เสียชีวิต เราก็เห็นอกเห็นใจ มึงจะทำดีที่สุดด้วยอะไรมึงไปช่วยพ่อแม่เขา ไปช่วยญาติไปช่วยครอบครัวเขาเอาเงินไปบริจาค อย่ามาปากเก่ง ละลานชาวบ้าน ถ้ามึงแน่จริงมึงโอนเงินไปบริจาคช่วยเหลือครอบครัวเขาอย่ามาดีแต่นั่งสงสาร ทำประโยชน์หน่อย ยังมีอีกหลายคนได้รับผลกระทบมึงไปบริจาคเขาหน่อย ไปดูแลศูนย์อพยพหน่อยเขาขาดน้ำเยอะเขาขาดโลหิตเยอะเขาขาดข้าวน้ำเยอะ พวกมึงอ่ะเก่งมากนักไปช่วยหน่อยศูนย์อพยพต่างๆไปโคราชโน่นสุรินทร์โน่น ศูนย์อพยพอ่ะมึงไม่ไปช่วยเขาล่ะ ปากเก่งแต่ในโซเชียลปากเก่งแต่คนกัมพูชาในประเทศไทย ไอ้เรื่องที่ควรเก่งไม่อยากเก่ง อีเรื่องที่ไม่เก่งนะเก่งนัก สันดานโจร ดีแต่ทำร้ายชาวบ้าน สันดานเขมร ดีแต่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ คนเขมรในไทยที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ของกัมพูชาเขาก็บริสุทธิ์ มึงบอกว่าคนตายในเซเว่นก็บริสุทธิ์ใช่ แล้วมึงจะเอาอย่างสันดานมาเหรอ มันชั่วมามึงจะชั่วกลับเหรอ ทหารเขาก็ตอบโต้แล้ว เขาก็จัดการแล้ว มันก็ย่อยยับแล้วมึงจะเอาอะไรอีก มึงจะสะใจอะไรกัน มึงกลับมาดูตัวมึงเองด้วยว่ามึงกำลังทำเลวทำชั่วในจิตใจมึงหรือเปล่า มึงกำลังเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเกินไปหรือเปล่า ในเมื่อมึงสามารถแก้สถานการณ์ทุกอย่างได้ ไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับมึงเลย นั่นมันเป็นหน้าที่ของทหาร มึงส่งกำลังใจให้ทหาร ส่งกำลังใจให้ผู้นำให้เขาตัดสินใจไม่ผิดพลาด ให้เขารักษาดินแดนอธิปไตย ใครจะเริ่มก่อนกูไม่สนใจ แต่มึงต้องไม่เริ่มกับใครปล่อยให้เป็นหน้าที่ไม่เกี่ยวกับพวกมึง มึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปเริ่มก่อนกับใครเพราะเขาก็ไม่ได้ละลานมึง นั่นมันประเทศเขมร นี่มันคนเขมรในไทย มึงไปทำร้ายเขาทำไม มึงบอกเขมรเริ่มกับไทยก่อนอ้าวแล้วมึงมีสิทธิ์ไปเริ่มกับเขมรคนที่เขาไม่รู้เรื่องก่อนเหรอ เขมรขายของเขมรในตลาดเขมรทำธุรกิจเขมรเดินข้ามถนน เขาไม่ได้ทำอันตรายมึงมึงมีสิทธิ์ไปทำอันตรายเขาเหรอ มึงมีสิทธิ์